คุณกฤษนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า รหัสนะ คุณเป็นผู้โชคดีได้รับทองอ่าอันนี้เป็น ไอโฟน ห้า งวดแจกแหลกงวดที่สิบนะฮะหนึ่งในร้อยปรากฏตัวแล้วนะครับหนึ่งท่านนะหนึ่งในร้อยรางวัลนะ
หนักไหมฮะหนักไหม
หนักเอ้ยเบาๆอ่ะ ทีมงานก็ดูแล
สามห้าสองครับ สามเจ็ดเก้าครับเจ็ดสองหนึ่งห้า
โอ้โห ไอโฟน ห้า ครับหนึ่งในร้อยผู้โชคดีครับนี่ โอ้โห อยู่ไหนไอโฟนอยู่ไหนอ่ะนี่ไงอยู่นี่ หนึ่งในร้อยครับวันนี้อ่ะขอเสียงตบมืออีกทีหนึ่ง โอ้โห ไหนคนไหนคนไหนยกมือหน่อยคนไหนส่งฝาส่งรหัสได้คนไหนส่งรหัส ใครใครใครอยากได้ทองใครอยากได้ทอง โอ้โหฝาฝาต้องเช็ครหัสนิดนึงฮะ โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่าหนึ่งในร้อยนะฮะดูเสื้อแอบเห็นเสื้อครับสาธิตจุฬานี่คืออะไรครับ
นักการ
นักการสาธิตจุฬาหนึ่งในร้อยได้ ไอโฟน ห้าครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเงยอย่าเพิ่งเงยตรวจรหัสก่อนตรวจรหัสก่อนแล้วดูดูหน้าคนอิจฉาซูมหน้าคนอิจฉา
เจ็ดแปด ห้าแปดสองครับ
โอ้โหถูกต้องครับ ไอโฟน ห้า อีกหนึ่งเครื่อง โอ้โห ไหนไหนดูฟ้าโอ้โห ดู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  จมูกข้าวนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ยาย่ายาย่าเช็คไหมไม่ใช่อะยาย่ายาย่าว่าไง ผิดเหรอผิดเหรออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วอ้าวผิดเหรอ ผิดตัวเดียวผิดอะไรกับอะไร
สามกับแปด
อ้าว ผิดสามกับผิดแปด
ของคุณเท่าไหร่ของคุณอะไร
เดี๋ยวส่องอีกทีนะส่องอีกที เช็คอีกทีเช็คอีก เช็คอีกทีเช็คที ยาย่ายาย่า ยาย่าติดคิวละครแล้วพี่
ส่งผิดครับเสียใจด้วยเสียใจด้วย
เอา เอาเอานี่ดีกว่าทองกวาวทองกวาวไหม ทองกวาว น้องพัชชา นัทน้ำชา
สองแปดหกสามแปด สองห้าเจ็ด สามค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เออได้อะไรได้อะไรในนี้เขียนว่าได้อะไร
ใช่ไหมได้อะไร
ได้อะไร
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ได้รับทองคำมูลค่า เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
เสถียรวลัยศรี
พี่เสถียรพี่เสถียรทำอาชีพอะไรครับพี่
ก็ ขับรถรับจ้างครับ
โทรศัพท์ใครโทร
ขับรถรับจ้าง ดื่มอิชิตันส่งรหัสมากี่ฝาครับวันนี้ ส่งมาหกฝาดีใจดีใจด้วยทำไงฮะดีใจด้วย
ได้ทองสี่สิบบาทหนึ่งล้าน เออจะเป็นเศรษฐีแล้วพรุ่งนี้ ได้เพราะอิชิตันนะครับ ขอบคุณอิชิตันนะครับที่ให้ความ ที่ให้โชคนะครับ
ไม่ไม่เปิดไม่เปิดเสียงอ่ะจะจะฟังเสียงแฟนด้วย
ครับผม ผมผมผมไม่เอาฟังแล้วเสียงแฟนผมเบื่อเสียงแฟนผมเบื่อมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมก็อายุมากแล้วก็
อ่า
ได้หนี้ได้สินมั่งก็แล้วก็ให้หลานเรียนหนังสือ
อ่ามีหนี้เยอะมีหนี้เยอะ
ก็พอประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
สามสี่ห้าหมื่นนี่แหละ
นี่เหรอ สบายแล้วทีนี้
ดีใจสุดๆเลยอิชิตัน
อ่า
ตันแหละผมซาบซึ้งแกตั้งแต่ช่วงน้ำท่วม
ตันอิชิตัน
อ่า
เพราะว่าผมก็อยู่สายไหมใช่ไหมแถวหาดยิ่งเจริญนะฮะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมดูข่าวแกมาตลอด
อ่า
คือ ไอ้นี่ผมไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนแกหรอกคือกินแล้วมัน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 รสชาติดีมันก็ให้ประโยชน์กับเรา
ครับ ครับครับ
แต่ผมก็เห็นว่าแกเนี่ยเป็นคนดีขนาดแกน้ำท่วมแกก็บริจาคนู่นบริจาคนี่ผมก็อยากสนับสนุนแล้วผมก็ขอกราบขอบคุณนะครับอิชิตันนะครับที่ให้โอกาส คนจนๆนะครับหลายๆคนที่ดื่มชาเขียวอิชิตันนะครับ ได้โชคดีเหมือนผมนะครับพี่น้องครับขอให้โชคดีให้ยืมไปมากๆนะครับไม่ต้อง นั่นแหละครับวันละขวดสองขวดทุกๆวัน
อ่าหิวนะ
สักวันหนึ่งนะครับคุณจะ
แค่หิวน้ำก็ดื่มพอ
ครับผมสักวันหนึ่งคุณจะโชคดีเหมือนผมขอขอบคุณครับ
อ่า
ผู้โชคดี นะครับ ที่เสื้อเขียวเนี่ยฮะ
เจอเจอผมเมื่อไหร่เอาไปเลยครับ
พี่พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
มียา
มีพลังแล้วมีพลังแล้วไม่ต้องโน้มแล้ว
อยู่จังหวัดอะไรคะ
เขาดวง
ยโสธร
อ้าวเหมือนกันเลยคือกันคือกันคนบ้านเดียวกันภาษา
ยโส คนยโสครับคนยโสครับ
เขาดวงดีอยู่ให้เขาเสกให้มั้งเขาเสกให้มั้งให้เขาเสกให้
เลยเนี่ยก็บอกยโสธร
เอาดูหน่อยดูหน่อยหน่อยแจก แจกไปเลยคนละแท่งคนละแท่ง
ยโสซิตี้นะแถวเนี้ยไป